คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ ซึ่งได้ทำหน้าที่แล้ว ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี ได้โพสต์ข้อความเมื่อวันเสาร์ ท่านผู้ชม ระบุ พอมีข่าวอดีตนายกทักษิณเตรียมขึ้นเวทีปราศรัยที่อุดรธานี บางฝ่ายก็เริ่มปั่นกระแสว่าเป็นการครอบงำนำไปสู่การยุบพรรค เชื่อว่าจะมีนักร้องไปยื่นเรื่อง
และมั่นใจว่ากำหนดการปราศัยก็จะยังเดินหน้าตามเดิมเพราะเป็นสิทธิ์โดยชอบส่วนจะส่งผลสะเทือนทางการเมืองเพียงใดทั้งในพื้นที่และทั่วประเทศขึ้นอยู่กับประชาชนข้อหาครอบงำพรรคแล้วต้องยุบไม่เคยมีมาก่อนเพิ่งจะบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ
และมั่นใจว่า
60 เหตุผลเดียวที่ใส่เข้ามาก็คือการเลือกตั้งปี 54 พรรคเพื่อไทยชนะแลนด์สไลด์ 265 จาก 500 ที่นั่งภายใต้สโลแกนทักษิณคิดเพื่อไทยทำทั้งที่นายกยิ่งลักษณ์ใช้เวลาหาเสียงเพียง 49 วัน
คุณณัฐวุฒิบอกพูดให้ถึงที่สุดก็คือ
กลัวยี่ห้อทักษิณ
ก็เลย
เขียนกติกาให้เป็นความผิดร้ายแรงเป้าหมายเพื่อเอาเปรียบในสนามเลือกตั้งเพิ่มโอกาสให้ฝ่ายผู้ร่างกฎหมายชนะและเพิ่มอาวุธเอาไว้เล่นงานหากแพ้แล้วเพื่อไทยตั้งรัฐบาลได้นักร้องหรือฝ่ายจ้องล้มรัฐบาลจะได้ใช้เป็นที่พึ่งก็ปล่อยเขาไปแต่พี่น้องประชาชนตั้งหลักกันดีๆกฎหมายแบบนี้อย่าเอามาคิดมาอ้างเพราะขาดความชอบธรรมตั้งแต่เจตนารมณ์ ที่ผ่านมาตัดสินปลดนายก3คนยุบพรรค2หนเราก็ยอมตามนั้นผมจึงไม่ได้เสนอให้ไม่เคารพกฎหมายแต่กำลังบอกว่าบางกฎหมายไม่เคารพประชาชน
อ้าวนี่ ก็เป็นความดุเดือด แต่ตอนนี้ความจริง พรรค ประชาชนเขาก็ไม่ได้ร้องนี่ แล้วฟังก็เขาไม่เห็นด้วยแต่เป็นอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม เพราะจริงๆเพื่อความเป็นธรรมถ้าครอบงำ เอ๊ะ หรือใครที่จะร้องมันทั้งสองฝั่งเลย จะได้เป็นธรรมไหม กรณีอย่างคุณธนาธรเงี้ย
ใช่ไหมคะ
ขึ้นไหม
คุณธนาธรคุณปิยบุตร
คุณช่อ
คุณช่อ
คุณพิธาคุณ
คุณพิธาด้วยใช่
ที่พูดไม่ได้ยุนะผมประชด ท่านผู้ชมอ้าวเดี๋ยวก็ตามก็ดูแต่14เท่าไหร่นะ13 14ใช่ไหมคุณทักษิณ
13 14ไป13 14ค่ะ
แล้วคุณพิธา15 16 17แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ที่นั่นกี่วันนะหมายถึงพิธาลิ้มเจริญรัตน์ แค่นี้ก็เป็น big cinema ไม่ใช่ big program แล้ว
ใช่
ใช่ไหม โอ้
13ก็เนี่ยวันพุธแล้วค่ะวันนี้11
เอาเป็นว่าเนื้อหานี่ส่วนหนึ่ง แต่ที่น่าสนใจ สไตล์ น้องไบรท์ การปราศัยแบบทักษิณชินวัตร กับการปราศัยแบบพิธาลิ้มเจริญรัตน์ แค่นี้ก็น่าดูแล้วนะ ใช่ไหม <laughs> สไตล์ ผมต่อ ท่านี้มีเรื่องอะไรน้องอะไร
ไม่ คุณผู้ชมคนนี้บอกว่า
อะไร
กดสู้ไม่ได้เพราะว่ามัน
คุณสานิตบอกแดงคนแก่ครับกดสู้เด็กไม่ได้ แต่ถ้าการคะแนนแม่นมาก <laughs> เอาจริงเหรอ
กดหัวใจสู้ไม่ได้
เอาเราอยากจะทดสอบนิดหน่อย นี่เดี๋ยวดูตรงนี้
คุณผู้ชมบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับสไตล์มันเกี่ยวกับความจริงนั่นแหละ
จริงๆเรื่องคุณทักษิณเนี่ยอันนี้ไม่ได้เข้าข้างเขานะ พรรคประชาชนเขาไม่ได้ท้วงอะไรเรื่องคุณทักษิณจะไปขึ้นเวทีนะ
ใช่ไม่ได้ท้วงค่ะพรรคประชาชนไม่ได้ท้วง
เขาคิดกันถึงนักร้อง
ใช่ที่คุณณัฐวุฒิพูดถึงก็หมายถึงนักร้องค่ะเชื่อว่าจะมีนักร้องไปยื่นเรื่อง
ใช่ไหม พรรคประชาชนเขาไม่ได้ติดใจอะไรนะ ถูกไหม
ค่ะ
ตั้งเวทีประชันกันเลยไหม
ดีเบต
ถ้าดีเบตอยากจะดูคู่ไหน
ค่ะ
กอไก่ ทักษิณธนาธร ขอไข่ ทักษิณ พิธา
ค่ะ
คอควายทักษิณ ณัฐพงศ์
อ๋อคุณเท้งณัฐพงศ์
ไม่ณัฐพงศ์เปลี่ยนระดับตัดทิ้ง เอาเฉพาะนี่เลย ทักษิณธนาธรหรือทักษิณ
พิธา
พิธา อยากดูแน่ๆเลยแต่ใครจะจัด
พี่ยุทธจัด
พี่อยากจะจัดแต่ใครจะมา <laughs> น้อง
<laughs>
ไหนพี่ยศสัญจรอุดรธานีเลยดีเบตอยากไปนะ
เออ ค่ะแล้วก็
อุดรธานีเนี่ยน่าไปมากเลย อากาศดี
ค่ะตอนนี้หนาวแล้ว
หนาวแล้วด้วยแล้วก็รวมถึงไอ้ก๋วยจั๊บยวนอร่อยนะ อันนี้ผมไปเรื่องอื่นได้ยังไง
คุณผู้ชมอยากดูใครคะ
<laughs> เอาจริงๆใครจัดได้ก็อยากดูมากเลย